ตีความเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแต่เน้นถูกต้องนี่ข้อสามนะมาดูข้อสี่ครับ ยกระดับความรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจการลงทุนภาษีเครื่องมือทางการเงินและแผนประกันต่างๆเพื่อให้คำแนะนำที่ทันสมัยและเหมาะสมที่สุดเพราะฉะนั้นแต่สิ่งหนึ่งนะครับบอกทุกคนเลยนะเป็นสิ่งหนึ่งนะที่เราต้องระวังที่สุดคือเรื่องที่เราเลี่ยงที่สุดเลยนะไม่พูดถึงและไม่ไม่แสดงตัวด้วยนะคือเรื่องการเมืองเพราะลูกค้าเรามีทุกฝั่งบางคนชอบบางคนไม่ชอบเราชอบก็พูดไม่ได้เราไม่ชอบก็พูดไม่ได้ งั้นเราต้องเป็นคนทำไมครับกลางๆอ่ะ <laughs> กลางๆแล้วเรื่องกีฬาอีกนะครั้งหนึ่งเออเรื่องนี้พี่เล่าให้ฟังนะเป็นข้อคิดเลยนะพี่ใส่เสื้อแมนยูไป ไปคุยกับหมอที่โรงพยาบาลอันนี้เรื่องนี้นานมากแล้วทุกวันเนี้ยจำฝังใจเลย หมอโรงเอ่อโรงพยาบาลกรุงเทพตอนนั้นยังเป็นบำรุงราษฎร์อยู่นะ
ไม่เราก็ไม่ได้อินแมนยูขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าเสื้อมันสวย
เพียงแต่ว่าเสื้อมันเท่ดี ตอนนั้นใส่ไปนั่งคุยกับหมอ บอกผมไม่ซื้อประกันคุณหรอก ไม่ครับ ก็ก็คุณใส่เสื้อแมนยูมาคุยกับผมคุณไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอะ ลูกค้าพูดนะพูดหน้าขึงขังลองนึกดูพี่อายุยี่สิบกว่าแล้วแล้วแล้วหมอเนี่ยอายุสี่สิบกว่า
อ๋อ
หรือพี่แบบเป็นเด็กๆไงตอนนั้น เออเนี่ยรุ่นรุ่นน้องแปนอย่างเงี้ยใส่เสื้อแมนยูมานั่งคุยกับหมอ หมออ๋อเหรอครับทำไมฮะ อ๋อแล้วเนี่ยใส่เสื้อแมนยูมาไม่ดูตาม้าตาเรือครับครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจมันมีอะไรหรือเปล่าครับอ้าวก็เป็นทีมที่ผมไม่ชอบ อ๋อแล้วแล้วคุณหมอชอบอะไรครับชอบลิเวอร์พูล ผมเสื้อลิเวอร์พูลผมก็มีครับเดี๋ยวคราวหน้าผมใส่เสื้อลิเวอร์พูล พอดีพอดีผมได้เสื้อแจกมาผมก็ใส่ไปผมก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงเดี๋ยวผมคราวหน้าผมจะระมัดระวังตัวนะครับ เออผมจะไม่เชื่อไหมแต่พี่ก็ขายไม่ได้นะอันนี้มาเล่าให้ฟังขำๆเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราคุมความรู้สึกคนอื่นไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจเนี้ยที่มันจะต้องเป็นกลาง เราต้องระมัดระวังในการสื่อสารตัวเราครูบาอาจารย์พี่สอนด้วยนะหนึ่งการเมืองสองกีฬา สามศาสนาครับความเชื่อนี่ระวังมากเลยนะ การสื่อสารว่าเราเชื่ออะไรเนี่ยบางทีไปทำให้คนที่เขาไม่เชื่อเนี่ยไม่คุยกับเรานะแล้วการสื่อสารว่าเราไม่เชื่ออะไรบางทีก็ไปทำให้คนที่เขาเชื่อไม่คุยกับเราเหมือนกันนะดังนั้นพี่จะบอกพี่นกเสมอเลยอ่ะเราอ่ะจะไปมูอะไรจะไปไหว้อะไรที่ไหนอ่ะ ไม่ต้องโพสต์
ไม่เคยโพสต์เลยจ้า
เออไม่ต้องโพสต์แต่ทำไม
เดี๋ยวตามข้าวก่อนนะ
รู้อยู่กับเราเวลาจะคุยก็คุยคนเดียว <laughs>
มันต้องมีมันต้องมี
เออ
มันต้องมี
เออมีมูแหมสายมูก็มีบ้างโถเราเอาทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็เออสายมูเอาหมดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องระวังเอามาดูข้อต่อมาครับ สรุปครับอ่าห้าก่อนสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวไม่ได้ขายประกันเพียงครั้งเดียวแต่ต้องดูแลลูกค้าไปตลอดชีวิตคอยให้คำแนะนำติดตามและช่วยเหลือเมื่อถึงเวลาที่ลูกค้าต้องใช้สิทธิ์ ทุกคนเห็นพี่นั่งเครื่องไปหาดใหญ่ไหม
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ถ้าเรามาวัดกันในเรื่องของกำไรขาดทุนพี่ขาดทุนเรียบร้อยแล้วจากการไปดูแลลูกค้าครั้งนี้เพราะตั๋วเครื่องบินไปกลับก็ประมาณเกือบ เจ็ดพัน เช่ารถที่นั่นอีกเก้าร้อยต่อได้ร้อยหนึ่งพันหนึ่งอ่าเช่ารถขับเองกินข้าวกระเช้าเยี่ยมค่าน้ำมันขับรถไปจอดค่าเช่าที่จอดรถสนามบินรวมแล้วประมาณหมื่นหนึ่ง service ลูกค้าครั้งนี้เป็นไง ถ้าเราวัดเรื่องกำไรขาดทุนเราขาดทุนแล้วแต่อย่าลืม เราได้อะไร
ความสัมพันธ์
ระยะยาว ซึ่งท่านนี้เป็นคุณแม่ของลูกค้าซึ่งเป็นคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอที่ทำประกันกับพี่ทุนประกันร้อยล้านสองคนกับแฟนเขาทำคนละร้อยล้านยกให้กันละกัน พี่มีหลายคู่ แล้วลูกค้าหมอพี่เยอะ เออ
แล้วเคสอย่างต่างจังหวัดนี้พี่ดอนหาลูกค้ายังไงอะ
อ่าเดี๋ยวจะดูนะไม่ คุณหมอเนี่ยอยู่อยู่ระยอง
อ๋อ
คุณหมออยู่ระยอง แต่คุณแม่เนี่ยอยู่พัทลุงแล้วก็ มาปวดท้องบ่อยแล้วก็หาหมอวิเคราะห์ไม่ขาดสักทีจนกระทั่ง เอ่อเขาก็มีเพื่อนหมอนะแนะนำให้ไปหาที่กรุงเทพหาดใหญ่เจอว่าเป็นนิ่วในท่อไตต้องผ่าตัดสองกล้อง เราต้องทำ pre-claim เราก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำ pre-claim ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็ทำ pre-claim ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนถึงวันที่เข้าผ่าตัดนิ่วในท่อไตเราก็ไปเยี่ยมไปดูแลไปประสานงานไปคุยเรื่องส่วนลดค่าห้องส่วนเกินคุยนู่นนี่นั่น แล้วเราก็นั่งเครื่องกลับ ตอนกลางคืนสี่ทุ่มคุณหมอไม่รู้ว่าพี่บินลงไปเขาเพิ่งรู้จากคุณแม่เขา ว่าพี่ลงไปไปเยี่ยมไปดูแล เขาไลน์กลับมาขอบคุณไลน์มาขอบคุณพี่มาเห็นตอนเช้าเขาบอก เออขอบคุณมากเอ่ออะไรประทับใจอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็พิมพ์รายละเอียดมาแล้วก็คำหนึ่งที่เขาบอกนะ เป็นตัวแทนดีเด่นของครอบครัวเรา แล้วพี่จะบอกนะลูกค้าไม่สนใจนะเรื่องความสำเร็จ คุณวุฒิอะไรนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เขาไม่สนใจหรอกก็สนใจความใส่ใจที่เรามีให้กับเขามากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะที่พี่จะพูดเสมอเลยนะครับในเรื่องของความถ่อมตน เวลาหาลูกค้าเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเพื่อนพี่ก็มาคุยเฮ้ยเป็นยังไงผู้จัดการไปถึงขั้นไหนแล้วเนี่ยดูเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรไอ้นั่นมันเรื่องในบริษัทอย่าไปพูดถึงเลย กูออกมาข้างนอกก็ตัวแทนประกันชีวิตทั่วไปนี่แหละเหมือนเดิมเว้ยไม่มีอะไร ช่างมันอันนั้นมันหัวโขนข้างในออกมาข้างนอก ไม่แบกฮะเมื่อยกินเหล้าดีกว่า <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเราแต่งตัวไปเนี่ยไปหาเพื่อนเนี่ยพี่ก็บอกพี่นกเลยพี่ก็เสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสั้น ธรรมดาผมไม่เซ็ต ทำตัวธรรมดาที่สุดให้เพื่อนรู้สึกว่าไม่เก่ง นี่คือความถ่อมตน แล้วก็เอารถธรรมดาไปไม่ต้องขับ บี เอ็ม ไป อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราจะได้ใจคนเนี่ยความถ่อมตัวเนี่ยสำคัญนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไลน์กลับมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระยะยาว เราจะต้องมั่นใจว่าเราดูแลลูกค้าได้ไปตลอดชีวิตแล้วพูดได้ถ้าลูกค้าถามว่าแล้วถ้าตัวแทนตายก่อนล่ะ ระบบยังอยู่ไหม
ยังอยู่
ระบบของบริษัทยังอยู่ครับผมอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ ตอบไม่ได้ แต่ระบบ ไม่มีวันตายบริษัท เอ ไอ เอ อยู่ในประเทศไทยมาอีกไม่กี่ปีก็จะครบร้อยปีแล้ว เราเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจนกระทั่งสงครามสงบเราก็ยังเปิดดำเนินการต่อเนี่ย สตอรี่เหล่านี้เราจะต้องมีเก็บเอาไว้แล้วก็สามารถสื่อสารได้ด้วยความมั่นใจเพราะฉะนั้นเวลาพี่พูดกับใครอ่ะพี่ไม่เคยจิตตกไม่เคยแบบว่า หนังตาตกคอตกแล้วรู้สึกว่า ไม่มั่นใจอ่ะไม่ใช่เพราะเราโคตรมั่นใจในอาชีพของเรา อ่ะมามาสรุปกันแล้วเดี๋ยวเอ๊ะพี่นกพักกินข้าวไหม
เขากำลังมาส่ง
อ๋อต่อเลยไหม
ต่อเลยเอามาแล้วนี่
ต่อเลยนะ
ต่อเลย ต่อเลยก็ได้ ต่อเลย
ต่อเลยไหม
จะได้จบเป็นหัวข้อ
มีมีคำถามจากจากเมื่อกี้นิดนึงพี่ของ
อ่าได้ครับได้อ่าพี่หนึ่งมีคำถามครับ
ครับเอ่อเมื่อกี้จากเทปที่พี่ดอมลงไปคุยเรื่องของ พี เค อะครับไป
ขอเพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียง
ไปไปเดินเรื่องของ พี เค มาครับแล้วที่ว่าไปขอส่วนลดอันเนี้ยคือเราสามารถขอกับทางโรงพยาบาลได้
ได้ทุกโรงพยาบาล
อ๋อมันมันมันเป็นส่วนลดที่เราสามารถขอได้อยู่แล้วใช่ไหม
เจรจาได้
อ๋อ
คืออย่างนี้น้องๆทุกคนครับ เอ่อเอาอย่างนี้เพราะเรา set zero ก่อนเลยนะใน mindset ของเราเนี่ย เราอาจจะเห็นตัวแทนที่อื่นหรือที่ไหนก็ตาม หรือใครก็ตาม present ว่าเป็นตัวแทนที่ติดคุณวุฒิตืดๆๆนี้แล้วลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษส่วนลดนู่นนี่นั่นช่วงแรกๆอาจใช่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับปัจจุบันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่ง เขาแข่งขันกันบริการลูกค้า ถ้าที่นี่ทำส่วนลดได้ที่นี่ไม่ทำเดี๋ยว มันก็เกิดการบอกต่อให้ไปที่นี่
อืม
ดังนั้นหน้าที่ของตัวแทนคือ สมมติลูกค้ามีเหมาจ่ายห้าล้านมีค่าห้อง สามพัน
ครับ
เรารู้ว่าลูกค้าเข้าแอดมิดปั๊บเราคุยกับการตลาดก่อนเลย มีขอส่วนลดพิเศษของลูกค้า เอ เอ ที่มีประกันเหมาจ่ายห้าล้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ อ๋อเดี๋ยว add ไลน์แล้วติดต่อช่องนี้นะคะอย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้ระบบเคลมได้เริ่มกระบวนการพิจารณาแล้วนะครับลูกค้า แจ้งลูกค้าเลย
แต่ถามว่าลูกค้าได้รับไหมเขาได้รับแล้ว
เขาก็ได้รับเอส เอ็ม เอส เหมือนกัน แต่บางทีลูก
เรา เราแค่อยากจะเสนอ
เออ ให้เขารู้ แล้วเขาก็จะถามเราว่า อ้าวพี่กิตรู้ด้วยเหรอ
อ่า
รู้ครับ เพราะว่าพี่ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอยู่ นี่ไงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ
อ๋อจริงไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหก แล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการดูจากไหน ดูจากระบบ ระบบอยู่ไหน อยู่ในไอโม
อ๋อ
อ้าว
โอเคโอเคโอเค ชอบชอบ
ดูไหม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้เรามีเครื่องมือช่วยมีเทคโนโลยีช่วยปั๊บแล้วเราปล่อยเลย พอเราปล่อยเลยปั๊บแทนที่เราจะได้ความสัมพันธ์กับลูกค้า ลูกค้าก็เท่ากับว่าเราค่อยๆไปเติมความรู้สึกลูกค้าว่า เอ้ย ไม่ต้องมีตัวแทนก็ได้นี่หว่า
อืม
อืม
ใช่ถ้าเราไม่มีเบียร์
ครับ
ใช่ป่ะ พอเคลมอนุมัติปุ๊บเราชิงบอกก่อน เคลมผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ อ่าเขาดำเนินการส่วนต่อไปต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ทราบเขาเอายาขึ้นมาให้หรือยัง อ๋อยังเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์ปุ๊บเดี๋ยวลงไปรับยาตรงนี้ อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ต่อนะครับ น่าจะมี เอส เอ็ม เอส เข้าไปที่เครื่องของลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวพี่ดู อ๋อขอบคุณมากเลยที่ตามดูแลดีมามา ตัวเราต้องวิ่งไปไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย แต่เคสเนี้ยทำไมพี่ต้องนั่งเครื่องไป เพราะมันเป็นเคสผ่าตัด
อืม
เคสผ่าตัด ความรู้สึกเราอ่ะ ในความรู้สึกเราจริงๆเลยนะ เราอยากไปเยี่ยม เข้าใจนะคำว่าอยากไปเยี่ยมจริงๆอ่ะ เพราะเรารู้สึกถึงบุญคุณที่เขาให้โอกาสเรา แล้วคุณแม่ของลูกค้าผู้ให้โอกาส เป็นผู้มีพระคุณทำให้ลูกเขาเกิดมา จึงมาเป็นลูกค้ารายใหญ่เราจ่ายเบี้ยปีหนึ่งหลายล้าน ดังนั้นเราจึงต้องไปดูแล แล้วลูกค้าท่านนี้เขาก็แนะนำบอกต่อให้พี่มา ตั้งหลายรายแล้วอะ
สองคนบอกแล้วอะ
ไปหาเพื่อไปหาหมอแล้ว วี ไอ พี ทั้งนั้นเลย เบี้ยเกิน สองแสนห้าหมื่น หมด อยากให้ลูกค้าอะไรครับ อ่านพี่พร้อมกันหน่อย
อยากให้ลูกค้าเห็นเราเป็นที่ปรึกษาชีวิตไม่ใช่แค่คนขายประกัน
อยากให้ลูกค้าเห็นเราเป็นที่ปรึกษาชีวิตไม่ใช่แค่คนขายประกัน